และเต้าหู้ขาวแบบนี้นะคะ เต้าหู้อ่อน จะเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หั่นลงไปเลย ด้านในเป็นแบบนี้ โอ้โห กรอบๆนุ่มๆสวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับลูกชิ้นทอดเต้าหู้ เต้าหู้ถั่วเหลืองแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเต้าหู้หลอดนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้นะคะ เอามาทำลูกชิ้นทอด ใช้วิธีถุงบีบ มีเคล็ดลับง่ายๆด้วยค่ะที่ทำให้เป็นเม็ดลูกชิ้นแบบนี้นะคะ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบหลักก็จะมีแป้งข้าวเจ้า หนึ่งร้อย กรัม แป้งมัน ห้า ช้อนโต๊ะ และเต้าหู้ขาวแบบนี้นะคะ เต้าหู้อ่อน จะเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หั่นลงไปเลย เห็ดหอมซอยเพิ่มความอร่อย ต้นหอมซอย ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทย หนึ่งช้อนชา เกลือ ครึ่งช้อนชา คลุกเคล้าให้เต้าหู้ขาว แป้ง แล้วก็เครื่องปรุง วัตถุดิบต่างๆ รวมตัวเป็นเนื้อเดียวกันนะคะเนื้อเต้าหู้อ่อนเขามีความนุ่ม แล้วก็มีน้ำอยู่ปริมาณพอสมควรค่ะ เราเลยไม่ต้องใส่น้ำเพิ่มนะคะ ผสมแป้งก็พอดีแล้ว คลุกเคล้าจนเข้าเนื้อกันดีอย่างนี้แล้วเป็นใช้ได้ค่ะ และวิธีการทำเป็นลูกชิ้นที่แสนง่ายนะคะ เจ๊ปานจะเอาแป้งลูกชิ้นเนี่ยใส่ลงไปในถุงแกง ถุงใส่อาหารแบบนี้นะคะ ใส่จนเต็มแบบนี้แล้ว มัดปากถุงได้เลยมัดหนังยางปกติเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันให้ร้อน ถุงที่เราได้แบบนี้ เจ๊ปานจะบากเป็นกากบาทแบบนี้นะคะ แบบนี้ วิธีทำเป็นลูกชิ้นก็บีบถุงนะคะ แล้วใช้มีดเนี่ยปาดเนื้อลูกชิ้นออกมา แบบนี้เลยค่ะ เขาก็จะได้เป็นลูกๆนะคะเพื่อนๆดูสิคะ เต้าหู้หลอดเดียว ได้ลูกชิ้นเต้าหู้เยอะแยะเลยค่ะ เหลืองสุกแล้วก็เอาขึ้นให้สะเด็ดน้ำมันเลยนะคะ น่าอร่อยมากๆ ทานกับน้ำจิ้มหวานน้ำจิ้มไก่ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกหรือว่าซอสบ๊วยอะไรก็อร่อยค่ะ ด้านในเป็นแบบนี้ โอ้โห กรอบๆนุ่มๆ น่ากิน เอาไว้เป็นลูกชิ้นใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ได้นะคะ จะทานเล่นหรือว่าจะเอาไว้สำหรับใส่อาหารก็ได้ น่าทานมากๆ จุ่มน้ำจิ้มแบบนี้ ขอชิมหน่อยนะคะ อื้อหือ อร่อยมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ เมนูเพื่อสุขภาพ ทำง่ายได้ประโยชน์ ทำอร่อยด้วยค่ะ วิธีง่ายๆด้วย สามารถนำไปต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานลูกชิ้นเต้าหู้ก่อน ฝากติดตามครัวอร่อย By เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ